เงือกน้อยบัใส่เตียวในครับ
นั่งตรงนี้เลยเหรอคะมันเจ็บนะคะ
เอาไม่เป็นไรฉันเอาเสื่อมาอย่า มาช่วยฉันเสีย
ยอดเยี่ยมมากครับโรงเรียนบ้านนาแก้ว เกียร์ศาสตร์ออกมา พรุ่งนี้ครูดีมจะไปล้าง โอ้โหสุดยอดนะครับการแสดงชุดนี้ ทำไมเกียร์ศาสตร์ยาวแล้วมีสี่คน
สารพันบ้านหนองฮีมาวันนี้มาสี่คน สารพันบ้านหนองฮีมาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
คนที่หนึ่งชื่อสมปอง
คนที่สองชื่อชมงามคนที่สามชื่อสมศรีมาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
คนมีคน มีคนหนึ่ง
คนที่สองอยู่สารคามคนที่สามอยู่กระบี่มาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
สี่คนละ
กินแจ่วบองคนที่สองกินข้าวหลามคนที่สามกินข้าวจีมาวันนี้มาสี่คนมา
ตีตั้งป่ะตีตั้งหรือเปล่าตีตั้งเนาะ
เอามาได้มาสามคนเอามาสี่คน
เออ
มาได้มาสี่คนนะเอามากันตั้งห้อง
เก่งใจพี่กูตัวเอง
ขอเชิญชวนรับชมเรื่องดอกส้มสีอะไรครับ
แม่สีกอค่ะ ยี่หลียี่จอมค่ะมา
สีของค่ะสีของสีของ สีของสีของ
ลุงน้อย
ลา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 
โอ้โห
สรุป กระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฏิภี
ผิดเรื่องค่ะคุณแม่
คนละเรื่องค่ะอันนี้แก้วคุดปูค่ะ
สรุปใครเป็นแม่เป็นลูกเนี่ย
คุณแม่ดูทรงไม่ออกเหรอคะ
แม่ไม่เหมือนแม่แต่แม่เหมือนหมา
คุณแม่ก็พูดไป
โอ๊ย นี่นางซินโวยวายเสียงดังอะไร
การบ้านที่ฉันให้ทำมาทำเสร็จหรือยังบ้านที่ให้กวาดเสร็จหรือยังเสื้อผ้าฉันกับแม่ซักเสร็จหรือยัง
หมาจรจัดหน้าหมู่บ้านอะไปจับมันมาหรือยัง คุณแม่คะซินไม่ใช่เทศบาลจับหมานะคะ What
นี่แกก็เถียงคุณแม่เหรอ
ตบไป
เก่งมากซิน
เย้
เถียงคุณแม่
ส้วมที่เต็มอะไปดูดมันออกมาหรือยัง คุณแม่คะซินไม่ใช่กฟผนะคะ What
นี่แกก็เถียงคุณแม่เหรอ
หม้อแปลงร่าง หม้อแปลงหน้าหมู่บ้านอะระเบิดอะไปซ่อมมันมาหรือยัง
อับไหลซ่อมค่ะ
คุณแม่คะ What
ยังค่ะคุณแม่
ทนไม่ไหวแล้วนะ
คุณแม่หนูยังไม่อยากตาย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย music มาค่ะ
อันนี้แม่เขาบักงอคงอ่ะ
music มาเลยค่ะ
แต่งหน้า แม่นี่คือไข่แต่งหน้าเธอเนี่ย
เอาใหม่ค่ะ
อ่า ขอกู้สิกู้ภัยอบตมาแล้ว
ขอสามท่าด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
ขอสามท่าค่ะ พอแล้วค่ะ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยลูกค้าด้วย
มาละ
ช่วยด้วยช่วยลูกค้าเถิด ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
แม่เสือสาวในตาสวย
ใครก็ได้ช่วย ด้วย
แม่เสือสาวเป็นพระใจ
เจ้าช่วยลูกข้าเถิด เจ้าช่วยลูกข้าด้วยเจ้า
ลูกเจ้าเป็นอะไรหรือ
ลูกข้าโดนมีดแทงตาย
ข้าข้าไม่สามารถช่วยลูกเจ้าได้หรอก
เจ้าช่วยลูกข้าเถิด
จะจะไปซ้ายไป ไป
เดี๋ยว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 เอาเอาชุดมาให้ข้าก่อน
เจ้าเจ้าช่วยลูกข้าเถิด เจ้าใส่ชุดเถิด เจ้าเจ้าช่วยลูกข้าเถิด
เดี๋ยวก่อนที่ข้าจะช่วยลูกเจ้าอะเจ้ามาช่วยข้าใส่เสื้อก่อนเถอะข้ายังใส่ไม่ได้เนี่ย
ได้เลยท่าน
ง่ายๆเลยไม่ต้องนุ่งแล้ว
ยุ่งจะมายุ่งได้ยังไงอะครับเดี๋ยวกับโป๊กอะ
เจ้าเจ้าช่วยลูกข้าเถิด
อืม อ๋อข้าคิดวิธีออกแล้วแหละให้เจ้าไปหาเม็ดถั่วเขียวมา ตามบ้านแต่บ้านหลังนั้นต้องไม่มีคนตายนะ
ได้เลยท่าน
รถสมุนของข้า ไปนำศพเจ้านี่ไปไว้ห้องนู่น
อืม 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 ก๊อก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  เจ้ามีเมล็ดถั่วเขียวไหม
มีมี
ข้าขอหน่อย เดี๋ยว บ้านนี้มีคนเคยตายไหม
เคยมีแม่ของฉันเอง เสียไปเมื่อสองสามปีที่แล้ว
เดี๋ยว เจ้าไปเอาชุดนี้มาจากไหน
สั่งตัด
เจ้าชื่ออะไร
หยิบยืม
โห ปวก
นี่แกด่าใคร
ด่าชุด
โถบ้า
นี่แกด่าใคร
ด่าชุด
โถ ไม่สวย
นี่แกด่าชุดเหรอ
ด่าแกนั่นแหละ เดี๋ยว แกรู้จักบ้านแถวนี้ไหม
รู้จักอยู่ทางนู้น
โอเค ขอบใจมาก ก๊อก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  โห ใส่ชุดดำออกมาเลยเหรอ ก๊อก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  ก๊อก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  บ้านนี้มีเมล็ดถั่วเขียวไหม
มี
บ้านนี้มีคนเคยตายไหม
ไม่มี
ข้าขอหน่อย
เดี๋ยวข้าเข้าไปเอามาให้
นี่คืออะไรหรอ
ไก่ไก่มั้ง เพื่อนฉันน่าจะลืมไว้
อ่ะ นี่กินสิ เอาเจ้า เจ้าเป็นอะไร เจ้า เจ้าเป็นอะไร
โอ้เป็นอะไร
เจ้า ข้าวไก่ที่เจ้าวางไว้ตรงนี้ให้เพื่อนเจ้ากิน
นี่มันยาไซยาไนด์ของเพื่อนข้างบ้าน
เอาเอ้ย เจ้าข้าไม่ได้เมล็ดถั่วเขียวที่เจ้าต้องการเลย
คนที่ตายไปแล้วน่ะ เจ้าไม่สามารถชุบชีวิตคนคนนั้นเขาขึ้นได้มาหรอก
เออ
มันเป็นสัจจะของธรรมชาติน่ะ คนส่วนคนทุกคนเขาจะเจอ
我是我哈。
เกิดแก่เจ็บตาย เจ้าไม่สามารถชุบชีวิตลูกเจ้าให้ขึ้นได้หรอก
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรมของมนุษย์โลก
อ่า ฉัน
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนบ้านดอนแก้วขอขอบคุณค่ะ
ปรบมือ